ก็กราบสวัสดีผมวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะเพิ่มยอดไลค์อิโมจิบน Facebook กันนะผมใครที่ยอดไลค์น้อยๆนะผมหรือว่าไม่มีนะผมหรือว่าอยากจะเพิ่มนะครับก็สามารถทำตามคลิปนี้ผมได้เลยนะครับผมเอาเข้ามาใน KM Social นะครับ อ่าหน้าตาผู้ให้บริการ KM Social ก็เป็นประมาณนี้เลยครับผมใครเคยสมัครการใช้งานแล้วผมให้กดลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครยังไม่เคยสมัครการใช้งานผมตรงนี้ให้กดสีเขียวตรงนี้ได้เลยนะครับผม เอาหน้าสมัครการใช้งานผมตรงนี้ลงชื่อผู้ใช้นะผมแล้วก็อีเมลนะครับผมแล้วก็รหัสผ่านครับผมรหัสผ่านยันของผมตรงนี้ใส่เหมือนกันนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กนะผมฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับผมติ๊กให้ด้วยนะครับแล้วกดสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับผมแต่ถ้าใครมี Gmail อยู่แล้วหรือว่าอีเมลอยู่แล้วนะครับผมก็กดล็อกอินด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะผมหน้าสมัครการใช้งาน เค บี เชียนะครับอ่าครับผมก็มีลงชื่อเขาใช้ไว้อยู่แล้วนะครับผมจะขอกดลงชื่อเขาใช้เลยแล้วกันนะผมตรงนี้นะครับ เอาครับผมกดลงชื่อก็ใช้มานะผมแพลตฟอร์มด้านในก็เป็นประมาณนี้นะผมก็ที่ทัก Facebook นะผม Instagram นะผม YouTube นะผมแล้วก็ TikTok ครับแล้วก็อื่นครับผมอ่าแล้ววันนี้นะผมวันนี้เราก็จะเพิ่มยอดไลค์อิโมจิบน Facebook กันนั่นเองนะผมเอากดที่ Facebook เลยนะครับ อ่าส่วนหมวดหมู่ตรงนี้นะผมหมวดหมู่ตรงนี้คุณเลือกหมวดหมู่ที่คุณต้องการได้เลยผมไม่จำเป็นต้องตามผมก็ได้นะครับเอาวันนี้ผมจะเพิ่มยอดไลค์อิโมจินะผมอ่าขอเป็น อิโมจิรูปกดไลค์แล้วกันนะครับผมอันนี้นะครับอ่าส่วนบริการนะผมบริการตรงนี้คุณเลือกบริการที่คุณต้องการได้เลยนะผมอ่าขอเลือกเป็นแรกแล้วกันนะครับ อ่ะส่วนลิงก์นะครับผมลิงก์คุณก็ไปก๊อปที่คุณจะเพิ่มได้เลยครับผมคือบนนี้นะครับ อ่ะคุณก็วางครับผมก็ไม่น่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อ่ะส่วนจำนวนนะผมจำนวนตรงนี้คุณเลือกจำนวนที่คุณต้องการได้เลยนะครับผมอ่ะขอเลือกเป็นร้อยหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะเขาจะลงค่าเฉลี่ยมาให้แล้วผมและค่าใช้จ่ายมาให้ผมแล้วก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแต่ถ้ายังไม่กดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้ผมก็มีรายละเอียดทางด้านขวามาอ่านก่อนได้นะครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะผมจะขอกดสั่งซื้อเลยแล้วกันนะครับผมตรงนี้นะครับ เอาครับผมกดสั่งซื้อเสร็จแล้วผมตรงนี้รับการสั่งซื้อแล้วนะผมเป็นหน้าแถบสีเขียวตรงนี้นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วผมก็ให้รอสักครู่นะครับผมตรงนี้อ่าระหว่างรอตรงนี้นะผมก็ไปดูแพลตฟอร์มอื่นๆกันดีกว่านะผมอย่างเช่นประวัติการซื้อเรานะครับ อ่าประวัติการซื้อแล้วผมก็มีทางเลขดีของเราผมลิงก์ของเราแล้วผมแล้วเขียนว่าเราดำเนินการผมตรงนี้ให้รอสักครู่นะครับผมอ่าไปดูแพลตฟอร์มการเติมเงินของเราดีกว่านะครับ อ่าแพลตฟอร์มการเติมเงินของเราก็มีอยู่สามหลักๆนะผมตรงนี้มีทางพร้อมเพย์นะครับผม TrueMoney Wallet นะผมแล้วก็คริปโตนะครับแต่ถ้าใครยังไม่เคยเติมเงินตรงนี้ผมก็มีคำแนะนำด้านล่างตรงนี้มาอ่านก่อนได้นะครับผมอ่าก็มีอยู่สามอันเลยนะครับ ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวค่อยกดยอดเงินเติมไปล่างตรงนี้นะครับผม ประมาณนี้ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะผมอยากติดต่อเอมินนะผมหรือแอปช้าหรืออะไรอย่างนี้ครับผมก็สามารถติดต่อเอมินตรงนี้ได้เลยนะครับผม การติดต่อเอมินนะครับผมตรงนี้ก็ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผม add ไลน์ก็ได้นะครับผมหรือสแกนไลน์ คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ได้นะครับประมาณนี้ครับผม ส่วนตัวช่วยเหลือนะครับผมก็มีทั้งหมวดหมู่ครับผมแล้วก็แจ้งปัญหานะครับแล้วก็เลขออเดอร์ครับผมแล้วก็ข้อความครับผมประมาณนี้ครับผมการติดต่อเอมินนะครับคร่าวๆครับผม อ่าแล้วตอนนี้ผมไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่านะครับผมจะขอกลับไปหน้าเดิมนะครับ อ่าตอนนี้ยอดไลค์ผมก็มีอยู่ประมาณห้าสิบเจ็ดนะผมอ่าผมจะขออนุญาตรีหนึ่งทีนะผมว่ายอดไลค์ผมจะเพิ่มมาไหมนะครับ อ่าถ้ารีไปแล้วนะผมยอดไลค์ผมยัง กำลังทยอยเพิ่มมาแล้วผมตอนนี้ก็จะขออภัยด้วยนะผมนี้จะขอตัดภาพไปตอนที่ยอดเพิ่มเต็มเลยแล้วกันนะครับผมตรงนี้นะครับอ่าประมาณนี้ครับผมดู เอาครับผมอ่าแล้วตอนนี้หลังจากผมตัดภาพมาแล้วผมก็ยอดผมก็เพิ่มมาที่เรียบร้อยแล้วผมเป็นร้อยสองเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะผม ก็เพิ่มมาเร็วมากเลยนะครับ แล้วก็อาจจะมีแถมมาให้ด้วยผมเล็กๆน้อยๆนะผมตรงนี้นะครับผมก็เป็นทางแอปที่แถมมาให้นะผมก็เป็นอะไรที่ใจดีมากๆเลยผมตรงนี้นะครับก็เป็นประมาณนี้ครับผมก็เป็นอะไรที่แล้วผมตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็กลับมาที่เดิมกันดีกว่านะครับ เอาหน้าการติดต่อมีตรงนี้ผมก็แนะนำไปที่เรียบร้อยนะผมแต่ถ้าเพื่อนคนไหนที่ผมสนใจนะผมจะทำตามแบบนี้นะครับก็ไปที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ หน้าแนะนำเพื่อนนะผมตรงนี้ก็สามารถคัดลอกลิงก์ผมไปแชร์กับเพื่อนของคุณได้เลยนะผมถ้าเพื่อนของคุณนะผมสมัครขั้นต่ำหรือเติมเงินขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปตรงนี้นะครับผมเอได้ค่าตาคอมมิชชั่นถึงห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ด้วยนะครับผมอ่าก็เป็นประมาณนี้นะผมน่าแนะนำเพื่อนนะครับอ่าแล้วก่อนจบคลิปนี้นะผมผมก็มีแนะนำอีกอันหนึ่งนะผมคือซีรีส์หนึ่งจีนนะครับ อ่าซีรีส์หนึ่งจีนนะผมตรงนี้จะเปิดให้ดูก็ต่อเมื่อนะผมคุณต้องเติมเงินขั้นต่ำถึงห้าร้อยบาทขึ้นไปนะผมก็จะเปิดให้ดูฟรีนะผมมากกว่า สามร้อยแปดสิบเอ็ดเรื่องแล้วผมอ่าซีรีส์หนึ่งจีนนะครับก็ประมาณนี้ครับผม ก็มาเลือกดูกันได้เลยนะครับผม มีซับไทยภาคไทยนะครับประมาณนี้นะครับ อ่าในคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วผมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าผมพูดผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับกราบลาแล้วผมขอบคุณครับ